สุดงงครับเรียกการไฟฟ้ามาซ่อมไฟบ้านแต่ถูกเรียกค่าปรับหลังพบว่ามีการสลับสายที่มิเตอร์ทั้งที่ไม่เคยไปทำอะไรที่สำนักงานเขตสายไหมต้องรอดนายวัชรพงษ์มณีโชติอายุ สามสิบเก้า ปีลูกจ้างสหกรณ์แห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีเดินทางเข้าพบกับนายนิรันดร์เกแง้วผู้ร่วมก่อตั้งสายไหมต้องรอดเพื่อขอความช่วยเหลือหลังจากถูกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ามาสุ่มตรวจแล้วก็เรียกเก็บค่าปรับจำนวนกว่า สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทหลังพบว่ามีการสลับสายไฟบริเวณมิเตอร์ทั้งที่ไม่เคยไปทำอะไรกับมิเตอร์เลยนายวัชรพงษ์เล่าว่าจุดเริ่มต้นมาจากวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา สิบเก้านาฬิกาที่บ้านไฟฟ้าดับเพียงหลังเดียวจึงได้โทรแจ้งการไฟฟ้าหนองใหญ่เข้ามาทำการแก้ไขซ่อมไฟฟ้าพอเจ้าหน้าที่มาถึงก็ได้พาไปจุดที่ติดตั้งมิเตอร์จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตัดตะกั่วที่มิเตอร์ออกแล้วใช้รถกระเช้าขึ้นไปซ่อมโดยระบุว่าเป็นขี้เกลือหลังซ่อมเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใส่ตะกั่วที่ตัดไปก่อนหน้านี้คืนตัวเองได้แย้งไปว่ามันจะไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่กลับได้รับคำตอบว่าไม่ต้องใส่ก็ได้เดี๋ยวก็ต้องมาเปิดซ่อมอยู่ดีตนเองจึงไม่ได้ทักท้วงต่อเพราะเห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาทำเองต่อมาวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตรวจสอบมิเตอร์ไฟฟ้าในหมู่บ้านซึ่งระบุว่าบ้านตนเองนั้นมีการสลับสายไฟทำให้มิเตอร์ทำงานผิดปกติทำให้สูญเสียรายได้ซึ่งได้อธิบายไปแล้วแต่เขาให้ไปหาหลักฐานมาแล้วก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีทางที่จะทำงานผิดพลาดอย่างแน่นอนปกติตนเองจะจ่ายค่าไฟประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทซึ่งหลังจากที่มีการแจ้งซ่อมครั้งแรกค่าไฟลดเหลือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทและหลังจากมีการตรวจสอบสลับครั้งที่สองค่าไฟยังคงอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทซึ่งถ้าตนเองคิดจะทำค่าไฟก็คงต้องลดกว่านี้ซึ่งได้ตั้งข้อสังเกตว่าตอนแจ้งครั้งแรกมีการตัดตะกั่วออกแต่ไม่มีการใส่กลับซึ่งหลังจากที่มีการสุ่มตรวจเสร็จสิ้นได้มีการนำตะกั่วติดตั้งกลับไปตามเดิมซึ่งมันทำให้ย้อนแย้งกับคำพูดของเจ้าหน้าที่ว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ยืนยันว่าไม่เคยไปยุ่งกับมิเตอร์หรือดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นทางด้านนายนิรันดร์บอกว่าสำหรับเรื่องนี้จะต้องมีการประสานงานไปยังการไฟฟ้าเพื่อพูดคุยหาแนวทางในการแก้ไขและดูว่าเป็นความผิดพลาดส่วนใดซึ่งต้องบอกว่าที่ผ่านมาตนเองนั้นเคยเจอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าสลับบ้านก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างไรก็ตามต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายด้วย